Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมแมทธิวนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่กับตัวรถ TOYOTA ESTIMA นะครับที่ได้ติดตั้งจอ Android แอล เจ็ด Series จากบริษัท MICHIGA นะครับผมสำหรับตัวจอ Android ที่ติดกับ TOYOTA ESTIMA นะครับเรามาเช็คกันที่สเปคกันก่อนเลยครับอ่าเดี๋ยวผมจะไปที่ตัวตั้งค่านะครับ เรามาดูที่ระบบกันครับผม เกี่ยวกับอุปกรณ์ครับสำหรับจอ Android ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวจอ Android ที่มี Android เวอร์ชันเป็น Android เวอร์ชันสิบนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ RAM และ ROM นะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นจอ Android RAM สี่ นั่นเองครับและพื้นที่จัดเก็บครับเป็น ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ โดยความพิเศษของตัวจอ Android แอล เจ็ด Series ตัวนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือการที่ เราสามารถใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบใส่ซิมได้ครับเราสามารถดูช่องใส่ซิมได้ตรงนี้ครับ นี่ครับเราสามารถเอาซิมมาใส่ที่ตรงนี้ได้ครับผม
ครับผมแล้วก็สำหรับในฟังก์ชันถัดมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ YouTube และ Google Map ครับผมมาดูกันก่อนครับผม อ่าสำหรับ YouTube นะครับก็จะกดเข้าจากตรงนี้นะครับ หรือว่าเข้าจากตรงหน้าแอปก็ได้ครับ เป็น YouTube ครับ อ่าก็จะขึ้นเป็นหน้าของ YouTube นะครับผมอ่าเดี๋ยวลองลองดูอันนี้กันครับ นี่ครับสำหรับใน YouTube เป็นอย่างนี้นะครับสำหรับตัวจอ Android จาก TOYOTA ESTIMA นะครับ เราสามารถกดใช้งานของเอ่อ Control พวงมาลัยได้ครับ Control พวงมาลัยยังใช้งานได้เหมือนเดิมเลยแหละครับ เดี๋ยวเราจะลองกดข้ามดูนะครับ เพิ่มเสียงได้ครับ หรือลดเสียงครับผม อ่า นี่ก็เป็นในส่วนของตัว YouTube นะครับ ในส่วนถัดมาครับเป็น Google Map ครับ อ่า เราสามารถกดจากตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวลองกดจากตรงนี้ดูได้ ก็จะขึ้นเป็นตำแหน่งของเราในตอนนี้นะครับ เราอยากไปที่ไหนเรานำทางได้เลยครับ ผมจะลองนำทางด้วยเสียงนะครับ Big C ใกล้ฉัน ตอนนี้นะครับก็จะขึ้นเป็นรายชื่อของ Big C ต่างๆนะครับ เราจะกดเส้นทางกันครับ โอ้เสถียรมากเลยนะครับ เราจะลองเริ่มนำทางกันเลยครับ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยลัดพร้าว แปดสิบเจ็ด ซอยจันทราสุขเข้าสู่ซอยลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด แยกสอง
นี่ก็เป็นการนำทางจากตัว Google Map นะครับ แล้วก็การใช้ YouTube ตัวจอ Android แอล เจ็ด นะครับ ยังสามารถแบ่ง สอง จอได้ด้วยครับ ผมจะลองทำให้ดูครับ กดที่ตรงนี้ครับ แล้วก็กดตรงนี้ฮะ ลาก เป็นการแยกจอครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นของ YouTube ครับ ในฝั่งนี้จะเป็นของ เอ่อ เป็น Google Map ก็ยังได้ครับ นี่เป็นการใช้งาน สอง จอครับ ในจอ Android แอล เจ็ด Series จาก MICHIGA ครับผมครับผมสำหรับฟังก์ชันพิเศษนะครับ ในจอ Android แอล เจ็ด Series จาก MICHIGA นะครับ ก็คือการใช้ Apple CarPlay นั่นเองครับ เพียงแค่เราเนี่ยเสียบสายนะครับกับช่อง ยู เอส บี ครับ กับตัวโทรศัพท์นะครับ ตัวจอ Android ของเราเนี่ยก็จะกลายเป็นระบบของ Apple CarPlay แล้วครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ที่อยู่ในมือถือเนี่ยขึ้นมาแสดงด้วยครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้ตัว Spotify กันดีกว่าครับหรือว่ายังเป็นแอป Music Streaming อื่นนะครับ เช่น JOOX เป็นต้นครับในส่วนของ JOOX ก็ใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับ ในตัว Apple CarPlay เนี่ยนะครับ สำหรับใน Apple CarPlay นะครับ ยังสามารถใช้การนำทางได้ด้วยครับ กดที่ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นการนำทางล่าสุดนะครับ ที่เราได้ทำการค้นหาไปครับครับผมสำหรับตัว TOYOTA ESTIMA ตัวนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของกล้องถอยหลังมาด้วยครับ จะติดอยู่ที่บริเวณนี้ครับผม อ่า ซึ่งเมื่อเราติดตั้งจอ Android ไปแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถใช้งานกับตัวกล้องถอยหลังนี้ได้เหมือนเดิมเลยแหละครับ ครับผม จากที่ผมได้กล่าวไปในขั้นต้นนะครับ ก็คือ TOYOTA ESTIMA เนี่ยมีกล้องถอยหลังติดมาให้ด้วยครับ ซึ่งจะสามารถทำงานร่วมกับตัวจอ Android แอล เจ็ด Series ตัวนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองไปที่เกียร์ถอยหลังนะครับจะเห็นได้ว่าภาพจากกล้องถอยหลังเนี่ยนะครับ จะมาแสดงบนจอ Android ตัวนี้เลยแหละครับ ครับผมและฟังก์ชันพิเศษถัดมานะครับที่เราได้เพิ่มเข้าไปในตัวจอ Android เนี่ยก็คือทางเราเนี่ยได้ติดตั้งตัวกล้องติดหน้ารถ Android อัจฉริยะ เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์เก้า เข้าไปนะครับวิธีการที่เราจะดูกล้องเนี่ยเราสามารถกดจากตัวจอ Android ได้เลยครับ เราได้ติดตั้งแอปมาให้แล้วนะครับนี่ ภาพจากกล้องหน้ารถนะครับจากกล้อง เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์เก้า เนี่ยจะมาแสดงที่ตัวจอ Android ได้เลยละครับ เราสามารถย่อขนาดของภาพได้ครับ ให้เหลือขนาดเล็กเท่านี้ หรือว่าเราจะ ย่อขนาดให้เป็นแค่ไอคอนเล็กๆอย่างนี้ก็ได้ครับ โดยภาพจากกล้องเนี่ยก็จะยังแสดงอยู่เหมือนเดิมมาเลยละครับ เราสามารถดูนะครับ ภาพที่เราบันทึกได้นะครับจากในส่วนของ การเล่นครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัววิดีโอนะครับจากที่เราได้บันทึก กล้องหน้ารถเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็สามารถมาแสดงในนี้ได้หรือว่าในส่วนของรูปภาพครับ ในส่วนของรูปภาพเนี่ยเราก็สามารถกดถ่ายรูปได้ครับจากตรงนี้ เราก็สามารถดูภาพย้อนหลังได้ครับ นี่ครับผมนี่คือภาพที่ผมได้ทำการถ่ายเมื่อกี้นี้นะครับจากกล้องหน้ารถ เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์เก้า กล้อง Android อัจฉริยะจาก MICHIGA นั่นเองครับ โอเคครับผมสำหรับฟังก์ชันพื้นฐานนะครับเราก็ไม่ได้พลาดเลยนะครับก็คือการเล่น ยู เอส บี นั่นเองครับนี่ครับเราจะทำการเสียบ ยู เอส บี เข้ากับช่อง ยู เอส บี ที่เราได้ติดตั้งมาครับ โอเคครับเมื่อเราได้ทำการเสียบไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดไปที่ เป็นเอ่อเป็นส่วนของ เพลงนั่นเองครับ เพลงที่อยู่ใน ยู เอส บี เนี่ยก็จะมาแสดงได้ครับผมที่หน้าจอแล้วก็เสียงออกได้ครับ หรือว่าในส่วนของวิดีโอก็ได้เหมือนกันครับ นี่ก็เป็นวิดีโอจาก ยู เอส บี ที่เราได้ทำการเสียบเข้าไปนั่นเองครับ อ่าโอเคครับผมสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจในตัวของจอ Android แอล เจ็ด Series จากบริษัท MICHIGA นะครับ RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็สามารถโทรมาหาเรานะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม ครับแล้วก็เข้ามาเป็นเพื่อนกับเรานะครับผมสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก ไอ ดี Line เอส ไอ พี โอ เอ็น อี นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ชอบวิดีโอชุดนี้ของเรานะครับผม ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ที่ปุ่มปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมแมทธิวก็ต้องลาไปก่อนนะครับกับจอ Android แอล เจ็ด Series ใน TOYOTA ESTIMA ตัวนี้นะครับบ๊ายบายครับ